ก็จับไว้แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆโอเคไหมถ้าไม่ไหวจริงๆนะ
อ่า
โอเคไหมถ้าไม่ไหวจริงๆเพราะว่าหัวฮอนจะช่วยเรา
อืม
นี่ไง ถ้าถ้าถ้าหนูไม่ไหว ทันเลย ไม่ทบเดียวนะ รอบเดียว ก็ไม่ไหว โอเคไหม จะปล่อย ปล่อยแล้วนะ
เขารู้แล้วนะว่านุ่นนี่เอาเขาไม่เอาเขาไม่อยู่อ่ะ เขาก็จะ อ่าเขาก็จะลองกำลังหนูอ่ะเห็นไหม คือหนูหนูก็ต้องแบบ ไม่ได้นะฉันคือเจ้านายนะ ได้ไหมล็อกเลยล็อก บางเหียนไว้เออโอเค
พี่ตั้มดูนนนี่อยู่นะ
โอเค อ่ะ เราจะได้กำลังนะครับ สู้ลูกสู้หนูอ่า
ขนาด ปิ้ว
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม
ดึงดึงดึง
หนูต้องล็อกเลยลูกล็อกแล้วก็นั่นให้แน่นเลยอ่าโอเค
อาขนาดขานี้ยังไม่ได้เลย
ใส่ยังใส่ยังครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขานี้ยังไม่ได้ใส่เพราะว่ามัน คัน
วันพฤหัสครับ อ่า เดี๋ยววันพฤหัสจะเอาม้าขาวออกมานะครับ ม้าสีขาวแมทธิว
อีกตัวหนึ่งกลับแล้วค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเออมาตัวใหญ่พี่มาทันไหมคะ
ไม่วันนี้ที่เขาเอากลับนะครับตัวนั้นนะฮะ เขารู้
ดึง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 
หนูต้องล็อกให้ได้ลูก
ถ้าเขากระตุกกระตุกกระตุก
อึ๊บ โอเค
กระตุกอีก
อ่ะ อ่ะโอเคหนูหนีบขาไว้นะ โอเคตอนนี้หนูหนูต้องรู้จังหวะเขาจะก้มนะแล้วหนูก็ดึงเอาไว้ หัวฮอนไม่อยู่หรอกลูก <laughs> เออ <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เออ คือถ้าเราเอาเขาไม่อยู่เขาก็จะเป็นนายเรา อ่าโอเค
โอ้มีแต่มือลื่น มือลื่น
ทำได้ไหมครับรวบบางเหียนครับ ม้าแรงเยอะนะตัวนี้ รวบบางเหียนกดไปที่หัวฮอนครับ หนูต้องขึ้นเร็วนะ เก่งมากหนีบขาครับหนีบขา หนีบขา หนีบขาไว้นะหนีบขาไว้ดึงไม้ให้ขึ้นครับ ดึงไม้ให้ขึ้น ดึง ไหวไหมไหวไหม
ขาไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ไหวไหม ไหวไหม ไหวนะ <laughs> เอาเขาขึ้นไหมเอาเขาขึ้นไหม ไหนลองทำดิ อย่ากระตุกเขาแรงนะ ค่อยๆดึงเขาแต่เราต้องออกแรงเราต้องใช้กำลังเราอะ
ตัวนี้จะเอาขาหน้าขึ้นไหม
หนีบไว้ลูกหนีบไว้
โอ้ย เจ็บ
คือถ้าถ้าสู้แรง
ดึงแรงอุ้ย
สู้แรงไม่ไหวต้องปล่อยเชือกไปก่อนนะ โอเคไหม
อุ้ย
อ่า
อืมจะร้อง
ตัวนี้แข็งแรงกว่าสปีดนะตัวเนี้ย
กว่าสปีดเหรอ โอ้ย
ไหวไหมลูกไหวไหม
ตัวนี้ทำไมมันชอบตามมา